ขายด่วน ตึกแถวต่ำกว่าราคาประเมิน ขายพร้อมผู้เช่า มีรายได้ทันที ตึกแถว สาม ชั้นครึ่ง ย่านพระรามสอง จอมทอง ซอยเอกชัย สิบทับหนึ่ง พื้นที่ สิบหก ตารางวา ขายเพียงแค่ สองจุดหนึ่ง ล้านเท่านั้น บอกเลยว่าถูกที่สุดในย่านนี้แล้วค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง พร้อมที่จอดรถ เหมาะสำหรับทำธุรกิจส่วนตัว หรือเก็บค่าเช่าระยะยาว ตัวอาคารโครงสร้างแข็งแรง ใช้งานได้หลายอย่าง ทำเลดี เดินทางสะดวก ใกล้ห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลพระรามสอง บิ๊กซี โลตัสพระรามสอง ไทยวัสดุ โฮมโปร ใกล้โรงเรียน ตลาด และโรงพยาบาลชั้นนำอีกหลายแห่ง สนใจรีบโทรเลยตอนนี้ที่ ศูนย์หกสอง แปดเก้าสอง หกสองเก้าเจ็ด ติดต่อคุณกัญญาภัคได้เลยค่ะ ราคาพิเศษแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆในย่านพระรามสองแล้วนะคะ